สวัสดีค่ะนักเรียนค่ะวันนี้ขอ ต้อนรับสู่การเรียนรู้เกี่ยวกับอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะโดยครูโสภา Ngamsuwan ความรู้เกี่ยวกับอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะบทนิยาม การนะคะอสมการ คือ ประโยคทางคณิตศาสตร์ที่แสดงความสัมพันธ์ของการไม่เท่ากันนะคะซึ่งเป็นประโยคที่แสดงความสัมพันธ์ของการไม่เท่ากันโดยจะมีสัญลักษณ์ นะคะน้อยกว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับมากกว่าหรือเท่ากับและไม่เท่ากับ บอกความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะอย่างเช่นประโยคอสมการอาจจะมีหรือไม่มีตัวแปรก็ได้เช่นถ้านักเรียนเห็นบนนี้นะคะสิบหกบวกสิบเจ็ดมากกว่าสามสิบสองเราถือว่าเป็นอสมการ เป็นค่าที่มีความเป็นจริงเนื่องจากสิบหกบวกสิบเจ็ดมากกว่าสามสิบสองนะคะสิบหกบวกสิบเจ็ดเราได้สามสิบสามเพราะฉะนั้นสามสิบสามมากกว่าสามสิบสองเราก็เลยถือว่าอสมการมีค่าเป็นจริงนะคะหรือสิบสองคูณสี่น้อยกว่าสี่สิบแปด เราจะได้ค่าความจริงเป็นเท็จ เนื่องจากสิบสองคูณสี่เป็นสี่สิบแปด สี่สิบแปดจะไม่น้อยกว่าสี่สิบแปดนะคะก็เลยเรียกว่าอสมการเป็นเท็จ สาม เอ็กซ์ บวกสองไม่เท่ากับยี่สิบสาม อันนี้เป็นอสมการเนื่องจากมีเครื่องหมายอะไรคะนักเรียน อ่ามีเครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อมีเครื่องหมายไม่เท่ากับเราก็เลยเรียกว่าเป็นอสมการแต่จะเป็นอสมการที่ไม่สามารถบอกความจริงได้เนื่องจากอสมการตัวนี้มีตัวแปรนะคะนักเรียนจะสังเกตเห็นตัวแปรของเราคือ x นะคะอ่าเสร็จแล้วอสมการสุดท้ายที่นักเรียนจะเห็นนะคะก็คือ x บวกเจ็ด เท่ากับยี่สิบสี่ อันนี้เป็นอสมการไหมคะ อ่านักเรียนอาจจะเห็นเฉลยนะคะเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันใหม่ อ่าอันนี้ก็คือ ไม่เป็นอสมการสาเหตุที่ไม่เป็นอสมการเพราะมันมีเครื่องหมายเท่ากับ นะคะมันจะไม่มีเครื่องหมายที่แสดงความสัมพันธ์ไม่เท่ากันนะคะอันนี้คือเครื่องหมายที่แสดงความสัมพันธ์ว่าเท่ากันเราจึงเรียกมันว่า ไม่เป็นอสมการ นะคะอ่า ความรู้เกี่ยวกับอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะบทนิยาม เสร็จแล้วดู เครื่องหมายอะไรบ้างที่นักเรียนจะเห็น บ่งบอกถึงความไม่เท่ากัน เครื่องหมายอันนี้อ่านว่า เก่งมากค่ะ เครื่องหมายนี้เราจะอ่านว่าน้อยกว่านะคะ มันจะแสดงความสัมพันธ์ของคำว่าน้อยกว่าหรือไม่ถึง อีกอันหนึ่งสิคะ เครื่องหมายอันนี้นักเรียนจะอ่านว่า โอเค อันนี้ก็จะอ่านว่า แทนความสัมพันธ์มากกว่านะคะ หรือใช้คำอีกคำหนึ่งว่าเกินนะคะ ส่วนสัญลักษณ์ต่อไป อันนี้นักเรียนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะคะ แต่พอนักเรียนมาเรียนรู้เรื่องนี้และนักเรียนจะเห็นบ่อยขึ้น ขออีกสักครั้งหนึ่งสิคะ เครื่องหมายอันนี้อ่านว่า โอเค ยังเก่งเหมือนเดิมนะคะ มันก็จะอ่านว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ มันจะมีเครื่องหมายเท่ากับเพิ่มเข้ามาข้างล่างนะคะ เราจะอ่านมันว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ เช่นเดียวกัน ถ้านักเรียนเห็นเครื่องหมายอย่างนี้ เราก็จะอ่านเขาว่าเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับนะคะ และเครื่องหมายสุดท้ายที่แสดงความไม่เท่ากัน มันก็คือเครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะะนักเรียนก็คงจะรู้เกี่ยวกับความหมายของสัญลักษณ์ไปแล้ว ความรู้เกี่ยวกับอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ บทนิยามนะคะ ต่อไป นักเรียนมาดูตัวอย่างวิธีการใช้นะคะ อันนี้คือสัญลักษณ์น้อยกว่าหรือเท่ากับ อ่า ถ้าครูขึ้นโจทย์อย่างนี้เราจะอ่านมันว่า x น้อยกว่า สิบแปด นะคะ อันนี้เรียกว่าอสมการ เพราะมีเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ x น้อยกว่า สิบแปด เราจะอ่านมันว่า x น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบแปด นะคะ อ่า หมายความว่าอะไร ก็หมายความว่า x เนี่ยมีค่าน้อยกว่า สิบแปด เลขอะไรมั่งที่น้อยกว่า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม อันนี้คือจำนวนเต็ม หรือจะเป็นทศนิยมก็เป็น สิบเจ็ดจุดเก้า ก็ถือว่าน้อยกว่า สิบแปด นะคะ หรือจะมีอีกคำตอบหนึ่งก็คือ สิบแปด ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นคำตอบอันนี้คือ x จะมีค่าน้อยกว่า สิบแปด หรือ x จะมีค่ามากกว่า สิบแปด ก็ได้ อ่า ขอโทษที x จะน้อยกว่า สิบแปด หรือ x จะมีค่าเท่ากับ สิบแปด ก็ได้นะคะ อ่า ต่อกันค่ะ อ่า สัญลักษณ์ตัวต่อไปคือ x นะคะ มากกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบสี่ อ่านได้ว่า x มากกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบสี่ นะคะ อ่ะ ความหมายมันคืออะไร x มีค่ามากกว่า สี่สิบสี่ หรือ x มีค่าเท่ากับ สี่สิบสี่ นะคะ อันต่อไปที่เราจะรู้กันนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ นักเรียนจะเห็นข้อความที่มีมากกว่าสองแล้วนะคะ อันนี้จะแปลกเข้ามา นักเรียนทราบไหมเวลาเราเป็นแบบนี้เราจะอ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไรดีคะ อ่านว่าอะไรดีคะ โอเค เก่งมากนะคะ อ่าโอเค เก่งมาก เราจะอ่านมันว่า x นะ เราต้องขึ้นต้นด้วยตัวแปร x ก่อน x และ x มันมากกว่า สิบสอง นะคะ และน้อยกว่า ยี่สิบเก้า นักเรียนสังเกต ทำไมเราเรียก x มากกว่า นะคะ ทำไมเราเรียก x มากกว่า อ่ะ ดู เราพูดถึง x นะคะ แล้วมันตรงกว้างๆของเครื่องหมายเนี่ย มันหันมา x แสดงว่า x มันจะต้องมากกว่า แต่ถ้าเกิดก้นแหลมๆหันมาทาง x เราก็จะอ่านมันว่าน้อยกว่านะคะ อ่า ก็จะกลายเป็น x มากกว่า สิบสอง และน้อยกว่า ยี่สิบเก้า นะคะ ความหมายหมายถึงอะไรได้บ้าง ก็คือจำนวนที่มากกว่า สิบสอง มันก็เริ่มต้นที่ สิบสาม นะคะ มันคือจำนวนเต็ม ถามว่าเป็นทศนิยมได้ไหม ได้นะคะ อ่า อันนี้ครูจะยกตัวอย่างที่เป็นจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้น x มากกว่า สิบสอง เลขอะไรที่มากกว่า สิบสอง ที่เป็นจำนวนเต็ม มันก็คือ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ไล่ไปถึงที่น้อยกว่า ยี่สิบเก้า มันก็คือ ยี่สิบแปด ผ่านไหมคะ อ่า โอเค เก่งมาก ตัวต่อไปนะคะ อ่า ตัวต่อไป เราจะเรียนรู้เรื่องอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว บทนิยามนะคะ สังเกตเมื่อสักครู่ที่เราผ่านมาเราเรียนแค่คำว่าอสมการนะคะ เราเรียนมันแค่อสมการนะ แต่ตอนนี้เรามีคำว่าเชิงเส้นตัวแปรเดียวเพิ่มเข้ามา มันต่างกันตรงไหน อ่า นักเรียนมาดูนะคะอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว บทนิยามของเขาก็คือเป็นอสมการ รู้ได้ยังไงว่าเป็นอสมการ ก็ที่เรียนไปแล้ว มีเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า มากกว่า หรือเท่ากับ น้อยกว่า หรือเท่ากับ แล้วก็เครื่องหมายไม่เท่ากับ เราก็จะเรียกมันว่าเป็นอสมการ แต่วันนี้ ตอนนี้เราเรียนเรื่องอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว ดังนั้นจึงเป็นอสมการที่มีตัวแปรเพียงตัวเดียวนะคะ อ่า มีตัวแปรเพียงตัวเดียวแล้วมีอีกหนึ่งเงื่อนไขคือ เลขชี้กำลังของตัวแปรนั้นต้องเท่ากับหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนไปเจออสมการแล้วมีตัวแปรตัวแปรเดียว เลขชี้กำลังของมันเท่ากับหนึ่ง เราก็สรุปได้ว่าอสมการที่เราเห็นนั้นเป็นอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ อ่า ลองดูซิ ว่าเป็นอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว เป็นหรือไม่เป็น โอเค มาต่อเลยนะคะ อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวพร้อมให้เหตุผลประกอบมาลองช่วยกันคิดพิจารณา อสมการที่หนึ่ง เราอ่านว่า เจ็ดก น้อยกว่า สองก บวก สิบสาม อ่าครูจะให้เวลานักเรียนคิดเป็นไหมนะ มันเป็นอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวไหมคะ โอเค ยาคูก็แปลว่า เก่งนะคะ ถ้านักเรียนที่ตอบถูกนักเรียนก็เก่ง แต่ถ้าเกิดนักเรียนยังตอบไม่ถูกนักเรียนลองพิจารณาดูสิ เรากลับไปทบทวนบทนิยาม ถ้าเป็นอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว หนึ่ง มีตัวแปรเพียงตัวเดียว ตอนนี้นักเรียนพิจารณาดู อสมการของครูมีตัวแปรเพียงแค่ตัวเดียว ใช่หรือไม่ อ่า ตอนนี้เราเห็นคือตัวแปรข้างนี้คือกอไก่ ข้างนี้ก็กอไก่ กอไก่เหมือนกัน ก็แสดงว่ามีตัวแปรเพียงแค่ตัวเดียว ถูกไหมคะ อ่า และเงื่อนไขข้อที่สอง เลขชี้กำลังของตัวแปรมีค่าเท่ากับหนึ่ง ถ้านักเรียนไม่เห็นเลขชี้กำลัง ก็แสดงว่ามันคือเลขหนึ่ง นะคะ เพราะโดยปกติถ้าตัวแปรที่มีชี้กำลังหนึ่งเราจะไม่เขียนไว้นะ อ่า ตัวแปรที่มีเลขชี้กำลังหนึ่งเราก็จะไม่เขียนไว้ เพราะฉะนั้นสรุปว่าอันนี้ตรงตามเงื่อนไขเลยคือ มีตัวแปรตัวเดียว เลขชี้กำลังของตัวแปรเป็นหนึ่ง ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า เป็นอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว เหตุผลของเขาก็คือ มีตัวแปรตัวเดียว และเลขชี้กำลังเท่ากับหนึ่ง อีกหนึ่งอสมการ อันนี้เป็นไหมคะ เงื่อนไขของเรา หนึ่ง มีตัวแปรตัวเดียว อ่า มีตัวแปรตัวเดียว ตอนนี้ตัวแปรของเราคือ x ใช่ไหม มีตัวเดียว ใช่ไหม อ่า เงื่อนไขที่สอง เลขชี้กำลังของตัวแปรเท่ากับหนึ่ง ใช่ไหมคะ ถ้าสองเงื่อนไขนี้นักเรียนก็ตอบได้เลยว่า เป็นอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว เหตุผลของเราก็คือ มีตัวแปรตัวเดียว และเลขชี้กำลังของตัวแปรเท่ากับหนึ่ง นะคะ อ่า อีกสักหนึ่งข้อ อันนี้ ห้าเอ็กซ์ ยกกำลังสองมากกว่าเจ็ดสิบ เป็นหรือไม่เป็น เป็นอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวหรือไม่เป็น ดูเงื่อนไขที่หนึ่ง มีตัวแปรเพียงแค่ตัวแปรเดียว ตอนนี้มีอยู่ตัวเดียว เราเห็นตัวเดียวคือ x อ่าเงื่อนไขที่หนึ่งผ่านมีตัวแปรตัวเดียวคือ x เงื่อนไขที่สองเลขชี้กำลังของตัวแปรเท่ากับหนึ่ง แต่ทำไมตอนนี้ เลขชี้กำลังของเรา เราไม่เห็น เราไม่เห็น เลขหนึ่ง แต่เราเห็นเป็นเลขสองก็แสดงว่าเลขชี้กำลังของตัวแปรเป็นสอง ผิดเงื่อนไขไปหนึ่งข้อถูกไหมคะถ้าผิดเงื่อนไขไปหนึ่งข้อก็สรุปได้ว่า อสมการที่เราเห็น ไม่เป็นอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวเนื่องจาก มีตัวแปรตัวแปรเดียวถูกต้องเงื่อนไขที่หนึ่งแต่ นักเรียนเห็นแต่ เลขชี้กำลังของตัวแปรเราไม่เท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้น ผิดเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งถือว่าไม่เป็นอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ อ่ะ อีกสักหนึ่งอัน อันนี้เราอ่านสมการได้ว่า สอง เอ็กซ์ ลบ ห้า วาย ไม่เท่ากับเจ็ดสิบเจ็ด เงื่อนไขที่หนึ่งจำได้ไหมเกณฑ์พิจารณาว่าอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวเป็นหรือไม่เป็นเงื่อนไขที่หนึ่ง ต้อง มีตัวแปรเพียงแค่ตัวเดียว มาพิจารณาดูซิ ตอนนี้เราเห็นตัวแปรตัวที่หนึ่งคือ x ตัวแปรตัวที่สองคือ y แสดงว่าอสมการอันนี้มีตัวแปรสองตัวคือ x กับ y จบเลยนะคะเราเห็นตัวแปรสองตัวจบเลยไม่ต้องคิดเงื่อนไขที่สองต่อนะคะเราก็สรุปได้เลยว่า ไม่เป็นอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว เหตุผลของเราก็คือ มีตัวแปรสองตัวคือ x กับ y โอเค เด็กๆคงพอจะนะคะอ่ะเด็กๆคงพอเข้าใจแล้วว่า เกณฑ์การพิจารณาว่าอะไรเป็นหรือไม่เป็นอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวเสร็จแล้วนักเรียนมาดูคำที่มันมีความหมายคล้ายกัน นะคะคำที่มีความหมายคล้ายกัน เราจะมีเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่ามากกว่าหรือเท่ากับน้อยกว่าหรือเท่ากับแล้วไม่เท่ากับ แล้วเรามามีคำอื่นอีกไหมที่มันบ่งบอกถึงห้าเครื่องหมายเหล่านี้คำว่าไม่ถึง นะคะไม่ถึง ถ้าไม่ถึง อ่ามันก็จะมีความหมายตรงกับคำว่าน้อยกว่า นะคะถ้านักเรียนเจอน้อยกว่าหรือเจอคำว่าไม่ถึง มันคือเครื่องหมายเดียวกันนะคะใช้สัญลักษณ์เดียวกันนะคะอีกคำหนึ่ง คำว่าไม่ต่ำกว่า มันน่าจะมีความหมายตรงกับคำว่าอะไรนะคะนักเรียน โอเค นะคะ ปรบมือให้สำหรับคนที่ตอบถูก นะคะ คำว่าไม่ต่ำกว่าก็มีความหมายว่ามากกว่าหรือเท่ากับ นะคะสัญลักษณ์ที่เราใช้คือ อ่ามากกว่าหรือเท่ากับนะคะคำที่มีความหมายคล้ายกันอีกหนึ่งคำ ไม่เกินไม่เกินนี่น่าจะมีความหมายคล้ายกับ เก่งมากคำว่าไม่เกินก็มีความหมายคล้ายกับคำว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ นะคะสัญลักษณ์ที่เราใช้เขียนแทนเราก็จะแทนด้วยน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะความหมายที่คล้ายกันอันที่สี่ อย่างน้อย อย่างน้อยนักเรียนจะเจอมากเลยให้นักเรียนแบ่งกลุ่มอย่างน้อยกลุ่มละสี่คน แสดงว่านักเรียนต้องแบ่งกลุ่มกี่คนนะคะอ่าเพราะฉะนั้นดูซิอย่างน้อยมันมีความหมายตรงกับคำว่า มากกว่าหรือเท่ากับ นะคะคำว่าอย่างน้อยก็คือมากกว่าหรือเท่ากับเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์คือมากกว่าหรือเท่ากับ โอเค เครื่องหมายสุดท้ายนะคะความหมายสุดท้ายที่คล้ายกัน ตั้งแต่อันนี้เจอเยอะมากนะคะตั้งแต่ตั้งแต่มันก็น่าจะมีความหมายตรงกับคำว่า มากกว่าหรือเท่ากับ นะคะเขียนแทนสัญลักษณ์ด้วยเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ โอเคเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องจำให้ได้นะคะว่าความหมายอะไรบ้างที่มันมีความหมายคล้ายกันพอนักเรียนเรียนจบ ชุดที่หนึ่งแล้วนะคะนักเรียนศึกษาใบงานวิดีโอให้เข้าใจแล้วครูอยากจะทดสอบ นะคะทดสอบว่านักเรียนรู้งานจริงไหมมีความรู้เรื่องอสมการเชิงเส้นจริงไหมนะคะครูอยากให้นักเรียนหนึ่งทบทวนบทเรียนและนักเรียนก็ทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะที่ครูส่งมอบไป แล้วก็ หนึ่งจุดหนึ่ง ทำเสร็จนักเรียนสามารถตรวจสอบ นะคะความถูกต้องเอ๊ะเราทำถูกไหมพอถูกเสร็จนักเรียนมาทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสอง นะคะพอ หนึ่งจุดสอง เสร็จตรวจสอบด้วยตนเอง สัญญาว่าเราจะมีความซื่อสัตย์ นะคะนักเรียนจะไม่เปิดดูเฉลยก่อนที่นักเรียนจะทำงานเสร็จ โอเคไหมนะคะเมื่อเสร็จแล้วนักเรียนก็ทำแบบฝึกทักษะที่ หนึ่งจุดสาม นะคะเป็นการตรวจสอบตัวเองว่าเรามีความรู้ความเข้าใจ นะเดี๋ยวพอเรารู้ชุดที่หนึ่งเสร็จเราจะได้ขยับขยายผลองค์ความรู้เราไปเรียนต่อชุดต่อๆไป นะคะ เพราะฉะนั้น วันนี้ครูก็ขอจบเรื่องอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวในชุดที่หนึ่งความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวแค่นี้แล้วเราไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ โอเค ระฆังบ่งบอกว่าหมดเวลาไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ